การนั่งพิจารณาคดีโดยระบบการประชุมทางจอภาพ ถือเป็นก้าวสำคัญในการอำนวยความยุติธรรมทางปกครอง เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่คู่กรณีได้มีโอกาสที่สำคัญสองประการคือ หนึ่ง แถลงด้วยวาจาต่อหน้าศาล และ สอง นั่งฟังการชี้แจงด้วยวาจาของตุลาการผู้แถลงคดีที่กำลังชี้แจงต่อองค์คณะ จากศาลปกครองแห่งหนึ่ง ไปยังศาลที่กำลังนั่งพิจารณาคดีหรือจากสถานที่อื่นใดที่สามารถเชื่อมโยงสัญญาณกับศาลที่กำลังนั่งพิจารณาคดีนั้นอยู่ก็ได้ การริเริ่มให้มีการนั่งพิจารณาคดีโดยระบบการประชุมทางจอภาพ อาจทำได้สองกรณีคือ กรณีแรก ศาลเห็นสมควร และกรณีที่สอง คู่กรณีมีคำขอและศาลเห็นว่าจะเป็นประโยชน์หรือเพื่ออำนวยความสะดวกแก่คู่กรณี หากคู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ประสงค์ให้มีการนั่งพิจารณาคดีโดยระบบการประชุมทางจอภาพ ก็ให้ยื่นคำขอเป็นหนังสือ แจ้งความประสงค์ต่อศาลที่จะทำการพิจารณาคดีนั้น ระบุศาลปกครองในภูมิภาคที่จะเข้ารับฟังการนั่งพิจารณาคดี ซึ่งองค์คณะจะเป็นผู้พิจารณาว่าจะอนุญาตหรือไม่ โดยต้องส่งคำขอล่วงหน้าไม่น้อยกว่าเจ็ดวันก่อนวันนั่งพิจารณาคดี เมื่อถึงวันนั่งพิจารณาคดีโดยระบบการประชุมทางจอภาพ ศาลโดยตุลาการหัวหน้าองค์คณะจะถามคู่กรณีผ่านระบบว่าฝ่ายใดมาศาลบ้าง และสอบถามชื่อสกุลของคู่กรณีที่มาศาล จากนั้นศาลจะแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับการนั่งพิจารณาคดีครั้งแรกว่าเป็นคดีหมายเลขใด ระหว่างใครกับใครและเรื่องอะไรให้คู่กรณีทราบ
ต่อไปศาลจะนั่งพิจารณาคดี หมายเลขดำที่ อหนึ่งศูนย์สี่สองทับสองห้าห้าเจ็ด
และจะสอบถามคู่กรณีที่มาศาลว่าได้รับบันทึกสรุปข้อเท็จจริงที่ตุลาการเจ้าของสำนวนได้ส่งไปให้แล้วหรือไม่ คู่กรณียื่นคำแถลงเป็นหนังสือต่อศาลในชั้นนั่งพิจารณาคดีนี้หรือไม่ คู่กรณีมีความประสงค์จะแถลงด้วยวาจาหรือไม่ หากประสงค์จะแถลงด้วยวาจา ศาลจะอนุญาตให้แถลงหลังจากตุลาการเจ้าของสำนวนสรุปข้อเท็จจริงและประเด็นแห่งคดีแล้ว
ได้รับบันทึกสรุปข้อจริงของตุลาการเจ้าของสำนวนแล้วนะ
ได้แล้วครับ
เออไม่ไม่ได้ยื่นคำแถลงเป็นหนังสือนะ
ครับผมไม่ได้ยื่นครับ
แล้วก็ไม่ประสงค์จะแถลงด้วยวาจานะแจ้งไว้
ไม่ประสงค์ครับ
ไม่ไม่ประสงค์นะ
ไม่ประสงค์ครับผม
อ่านั่งลงนะ
จากนั้นตุลาการเจ้าของสำนวนจะสรุปข้อเท็จจริงและประเด็นแห่งคดี แล้วจึงอนุญาตให้คู่กรณีแถลงด้วยวาจา ซึ่งหากคู่กรณีแจ้งว่าไม่แถลงด้วยวาจา ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการชี้แจงด้วยวาจาของตุลาการผู้แถลงคดีต่อองค์คณะ เพื่อประกอบคำแถลงการเป็นหนังสือที่ได้เสนอต่อองค์คณะไว้แล้ว ซึ่งคำชี้แจงของตุลาการผู้แถลงคดีเป็นความเห็นโดยอิสระ ไม่ใช่คำพิพากษา ไม่ผูกพันองค์คณะในการวินิจฉัยชี้ขาดคดี การวินิจฉัยชี้ขาดคดีจะกระทำโดยองค์คณะหลังจากการนั่งพิจารณาคดีแล้ว ซึ่งผลอาจจะเหมือนหรือแตกต่างจากคำแถลงการของตุลาการผู้แถลงคดีก็ได้ เมื่อตุลาการผู้แถลงคดีชี้แจงด้วยวาจาต่อองค์คณะเสร็จสิ้น ขั้นตอนต่อไป ตุลาการเจ้าของสำนวนจะอ่านรายงานกระบวนพิจารณา ให้คู่กรณียืนขึ้นฟังการอ่านรายงานกระบวนพิจารณา การที่ศาลได้อ่านรายงานกระบวนพิจารณาให้คู่กรณีฟัง จะมีผลในทางกฎหมายว่าคู่กรณีได้ทราบและลงลายมือชื่อในรายงานนั้นแล้ว เมื่อครบขั้นตอนนี้แล้ว จึงถือว่าเสร็จสิ้นการนั่งพิจารณาคดีครั้งแรก และหลังจากนี้องค์คณะจะได้ประชุมเพื่อมีคำพิพากษาต่อไป จะเห็นได้ว่าการนั่งพิจารณาคดีโดยระบบการประชุมทางจอภาพนั้น สร้างความสะดวกให้แก่คู่กรณีที่สามารถจะนั่งฟังการพิจารณาคดี และแถลงด้วยวาจาต่อศาลจากศาลปกครองแห่งหนึ่ง ไปยังศาลที่กำลังนั่งพิจารณาคดี หรือจากสถานที่อื่นใดที่สามารถเชื่อมโยงสัญญาณกับศาลที่กำลังนั่งพิจารณาคดีนั้นอยู่ก็ได้ ซึ่งนับเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่ศาลปกครองนำมาใช้ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน นอกเหนือไปจากการฟ้องคดีผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์